สวัสดีครับเพจ stb sport Shop นะครับ วันนี้เรามาดูสินค้าใหม่กันนะครับ ดูของก่อนเลยครับผมตอนนี้สินค้าเข้าใหม่นะครับ ปลีกส่งราคาโรงงาน ร้าน stb sport นะครับ ส่งชัวร์ส่งไว ส่งจริงทั่วไทยนะครับ stb sport Shop www.stb.com นะครับ แล้วก็ เพจก็ stb sport Shop นะครับ แพนกล้องดูสินค้าก่อนนะครับผมดูสินค้ากันก่อนเลย inbox เข้ามาได้ตลอดนะครับ เรามีแอดมินคอยตอบนะครับ ใครที่สนใจ พ่อค้าแม่ค้านะครับ ราคาส่งพิเศษเลยครับ ดูกันก่อนครับ โอเคครับฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับเพจ stb sport นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้า ของเข้าใหม่เรามาพบกันใหม่อีกนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับผม